เล่นน้ำกันแต่เช้าครับ อึ๊บโอ้ย หนาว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  อุ้ยเนี่ย เออมีไซส์เนี่ย เอ้า อุ้ยหนักแอคเลยครับ ดูเหลืองเลยเนี่ย โอ้โหแม็ก สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดช และแม็กนะครับแม็กถือกระบอกดักปลาไหลแล้วนี่ อ่ะ วันนี้พามาดักปลาไหลกันคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปเปิดฤดูกาลล่าปลาไหลนะปกติเราจะดักปลาไหลกันช่วงนี้ครับ ฤดูฝนตอนนี้มันเริ่มหัวฝนแล้วครับ ก็ เริ่มเปิดฤดูกาลกันเป็นทุ่งป่าน้ำท่วมนี่ โดนไม่โดนได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเอาฮะ อ่ะ มีกระบอกมาทั้งหมดสิบหกลูกครับเหยื่ออะไรในช่าง
ปลาเผา
ปลาย่างปลาเผาปลาย่างเนาะ
ปลาย่างมันไม่กินต้องกินปลาเผา
<laughs> บ้านเราเขานิยม เหยื่อปลาเผาปลาย่างครับวันนี้ช่างแอลมาด้วย วิธีการดักก็คือดัก เอ็น เอ็น อย่างที่แม็กทำเนี่ยครับ ปลาไหล แล้วก็เติมน้ำให้เต็มกระบอก จากนั้นก็แค่รอครับดัก เย็นแล้วกู้เช้านี่นะ ลักษณะเอ็น เอ็น แบบนี้ครับ เติมน้ำให้เต็มกระบอกใช่ไหม เรียบร้อยครับ วางฝาก ไว้กับปากกกเลย แม็กลุยล่องน้ำแล้วนะ เรียบร้อยครับ สิบหกกระบอก น้ำลึก <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นด้วยกันครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็แยกย้ายกันกลับบ้านก่อนไปครับ ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ เสียงนกร้องลั่นเลยนี่ มากู้กระบอกปลาไหลกันครับ เรียบร้อยใช่ไหมกระบอกแรก <laughs> ไม่ได้นะครับ บรรยากาศเช้าๆเสียงนกร้อง กับบรรยากาศบ้านทุ่งนี่ มีความสุขดีจริงๆครับออกมาหากิน ครั้งแรกกับการดักปลาไหลของฤดู ไม่มี <laughs> เล่นน้ำกันแต่เช้าครับ อึ๊บโอ้ย หนาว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  ว้า โดนเหรอ โอ้ยนู่นนู่นนู่น แม็กบอกกระโดน หนักไหม มีไซส์อะเอาโดนแล้วครับเนน อุ้ยเนี่ย เออมีไซส์เนี่ย
ใช้อยู่
เอา น่าจะโตๆอยู่ครับ นี่นี่นี่หางเนี่ย หางแลบๆอยู่เนี่ย เอ๊มีไซส์ครับมีไซส์
อันนี้อันนู้นใหญ่กว่า
เหรอเดี๋ยวไปยกอันนู้นนู่นหน่อย แม็กบอกว่า กระบอกนี้เหมือนจะใหญ่อุ้ยหนักแอดเลยครับ แม่ถ้าไม่ตัวใหญ่มากก็มากกว่าสองตัวไอ้มากกว่าหนึ่งตัว โอ้ยใหญ่จริงอยู่ไงนี่ นี่ ดูเหลืองเลยเนี่ย โหหนักแอดครับ อ่ะ ไปไปกู้กันต่อ ไม่โดน ได้เพิ่มไหม ขยับไหม อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง สองกระบอกติดเลยเหรอ หนักไหม เนาะ เออ น้อยนิดเดียวตัวนี้ ไหนลองเอียงกระบอกนี้หน่อย ให้ดังคลึกๆอ่ะ นะ อุ้ย อุ้ยมีไซส์เหมือนกันเอา โดนแล้วครับวันนี้ วันนี้ก็ได้หลายกระบอกอยู่นะ เดี๋ยวไปเทดูกันที่บ้าน ข้ามน้ำตรงนี้ไปยังไม่หมดนะเดี๋ยวไปเก็บแนวนู้นอีกครับนน ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไปกู้กันให้จบแล้วก็ ไปลุ้นกันอยู่ที่บ้านเนาะว่าตัวใหญ่ๆไหมครับ <laughs> น่าจะมีใหญ่ๆเหลือเกินอ่ะ ไปครับผม กลับมาแล้วก็เลือกนะอันนี้ ตัวนี้ผู้ตกรอบครับ <laughs> ผู้เข้ารอบอยู่ตรงนู้นกี่กระบอกแม็ก สองสี่ เจ็ดกระบอกเหรอ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูด้วยกันครับ อยู่ข้างสตูนะนี่อ่ะแม็กเทเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนจะโตนี่ทุกคน อือหือ กระบอกแรกก็ตัวสวยเลยครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเทให้หมดนะเดี๋ยวค่อยดูทีเดียว ไล่ไป หนึ่ง อ้าว สองเหรอ อ้าว เท่าไหร่ ตัวเดียวตัวน้อยเหรอ สาม หนึ่ง ตัวเดียวเหรอ ตัวมั่งสองตัวมั่งเนาะ อ่ะช่างแบบเวทีทองก็ได้เอาเบาไปหาหนักเลย โอ้ตัวนี้โต ตัวนี้โตครับ สองตัวโอ้ยโอ้ยดิ้นลั่นเลยนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อย โอ้ย นี่ เมื่อกี้สองตัวใหญ่ๆครับ เอา หนึ่งกี่ตัวสอง หมดแล้ว <laughs> อ่าสุดท้ายนี่หนักสุดใช่ไหม ตัวใหญ่หรือสองตัว โอ้โหแม็ก ตัวเดียวเหรอ อุ้ย โอ้ดูตัวนี้ทุกคน โอ้โหปลาไหลยักษ์กันแล้วครับงานนี้นี่ โอ้ยแม่เจ้า ว่าแล้วหนักน่าจะไม่ถึงโลน่าจะ ครึ่งโลเกินแน่ครับผมโอ้ดู โอ้โห ตัวเดียวคุ้มเลยนี่ อ่ะได้ รวมๆแล้วนี่ก็สักประมาณ โลกว่าๆเนาะก็ เปิดคลิปได้สวยงามนะครับสำหรับฤดูการล่าปลาไหลของเราเนี่ย ไม่ <laughs> เด็ดจริงๆครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ แบ่งปลาไหลชุดนี้ไปทำเมนูอะไรนี่ ตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านนะแม็กนะ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่สุดนี่เลยเนาะ ไปทำเมนูอ่ะ <laughs> ดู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  อ่ะมาครับผมพบกับสาวหนองคายในช่วงครัวพื้นบ้านนะ
ค่ะ
คุณยายเตรียมเครื่องมาให้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ วันนี้เรามีเมนู
ผัดเผ็ดปลาไหล
อีกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็ เมนูปลาไหลทางตราดทางนี้เนี่ยจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะเปียว ส่วนใหญ่ก็จะผัดเผ็ดเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
พวกอ่อมเอยพวก ต้มปรุงต้มเปรตเอยทางนี้จะไม่ค่อยนิยมกินนะเปียวนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ทุกคนเรียกร้องเมนูผัดเผ็ดปลาไหลนะ จัดกันอีกสักรอบครับ ผัดเครื่องแกงให้หอมๆนะเปรี้ยว
ค่ะ
จากนั้นใส่
เนื้อปลาไหลค่ะ
อ่ะปลาไหลเนี่ยตัวใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตัวเดียวพอมื้อเลยครับผม แล่กระดูกกลางออกไปเลยแล้วก็ หั่นเอาแต่เนื้อนะเปรี้ยว
ค่ะ
อ่า ดูครับ ผัดจนเนื้อปลาเนี่ยสะดุ้งสะดุ้งไฟนะเปรียว
ค่ะ
จากนั้น
เติมน้ำ
อ่ะเติมน้ำไปนิดหน่อย หอมน่ากินแล้วนะเปียว
ค่ะ
<laughs> พอเนื้อปลาเริ่มจะสุกเนี่ยเดี๋ยวมาปรุงรสกันใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเอาเลยครับ เริ่มด้วยการใส่
ผงปรุงรส
อ่ะผงปรุงรส ตัวนี้เป็นรสราชานะ
ค่ะ
ยังไม่หมดครับ แล้วก็ชูรสใช่ไหม
ค่ะ
เครื่องปรุงเราจะไม่เยอะนะ
แล้วก็น้ำปลา
สามอย่างเนาะ
ค่ะ
อ่า ปรุงรสแค่สามอย่างครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปใส่
กระชาย
กระชาย ก็จะเป็นเครื่องหอมมันนะนะเปียว
ค่ะ พริกไทยอ่อน
ตามด้วยพริกไทยอ่อนต้องใส่นะ และสุดท้ายเนี่ยตบด้วย
ลูกโดด
ลูกโดดต้องมีนะ <laughs> อ้าว โอ้ยน่ากินครับทุกคนนี่ดู อือหือ แม่ครัวชิมรสสักหน่อยนะ
ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้เหรอ จบด้วย
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่ากับ
ใบมะกรูดฉีก
ใบมะกรูดฉีกนะหลังจากชิมรสเรียบร้อยแล้วนะเปียว
ค่ะ ค่ะ
เอาทีนี้แหละครับ เด็ดแล้วนี่ โอ้ยผัดแห้งๆนะเปียวนะ
ค่ะ
อือหือ นี่ เสร็จแล้วใช่ไหมแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วยกนะ ผัดเผ็ดปลาไหลนาใบยี่หร่าพริกไทยอ่อนครับผม เมนูเด็ดที่คุ้นเคยกันนะ โอ้ยน่ากินครับน่ากินเดี๋ยวมาลองชิมกัน ต้องมีประธานตัดริบบิ้นให้ใช่ไหม <laughs> แล้วเปียวเนี่ยแต่งชุดทำงานจะไปไหน
เก็บลองกอง
อ๋อจะเก็บลองกองใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ชุดเก็บลองกองนะ ลองดูสิ ผู้สาวกินเอี่ยนใช่ไหม <laughs> ผัดเผ็ดความจริงเปียวทำยายต้องเป็นคนชิมให้นะเนี่ย <laughs> อย่าสายหน้าแล้วครับหันหัวหนีแล้วอ่ะ เอาลองครับเปียว
อืม เข้มข้น
ตัวใหญ่ๆไม่มีกระดูกเนาะ
ใช่ค่ะ
พอยายแลกกระดูกกลางออกไปเลยใช่ไหม
จ้ะ
เนื้อล้วนๆครับผมตัวเดียวจบนี่ <laughs> อ่า
อร่อย
จะกินข้าวกันนี่ผ่านแล้วยายนะ
จ้ะ
เมนูนี้นี่เรียกน้ำลายอย่างดีครับกลืนน้ำลายตามแล้วนี่อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปกันครับผม ใครชอบงานปลาไหลก็จัดให้แล้วนะเปิดฤดูกาลด้วยตัวตัวเบิ่มกันเลยนะยาย <laughs> อ่ะเอาเลยครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย